โดนครับอีกหนึ่งตัวนี่ อีโปงไซส์สวยเลยทุกคนอุ้ยโตโตโต นี่ แบบนี้เลยอีโปงใหญ่ครับ มา อู้ดูคันอุ้ยโดนนี่สวิงอยู่ข้างพี่ ว้าโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วย ใบมะกรูดฉีกครับใส่เยอะๆหอมๆนี่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ วันนี้ช่างณเดชมากับไต่โลดนะครับ เราจะพากันมาตกปลาคลองน้ำเค็มนะ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับ คลิปนี้ มีตัวหรือเปล่า ตอนเราวิ่งออกมาเนี่ย คลองสวยมากครับ น้ำเรียบกิ๊บเลย ก็มาครับหากินด้วยกัน ไต่โลดลงเบ็ดแล้วนะครับ <laughs> ย้ายตำแหน่งกันหน่อยครับ ตอนนี้มาตากแดดฝางคลองกันเลย น้ำมันเชี่ยวครับ ตกริมฝั่งแล้ว สายมันเข้าป่า โดน ไต่มาละ หลังจากตากแดดกันจนจะเกรียมแล้วครับ <laughs> โอ้ นี่ อีโปงไซส์สวยครับผม ตัวแรกของเรานะ แล้วเดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้หน่อยเนี่ย น้องลำนี้เขา <laughs> ได้กี่ตัวแล้วครับ 5ไปแล้วครับนุ่น <laughs> เขาจอดหลบล่มเลยนะ <laughs> ทุกคนปลา ก็ยังพอมีตัวครับ โดนครับ โอ้ย โตโตโต นี่ แบบนี้เลยอีโปงใหญ่ครับ มา ไซส์สวยไซส์สวย ดูชัดๆนะครับ เหลือบทองสวยมากนี่ แบบนี้เขาเรียกปลาอีโปงนะ มันจะเป็นตระกูลเดียวกับพวกปลาจวด ปลาน่าจะปลาม้าปลา หางกิ่วทางภาคกลางเนาะแล้วก็พวกปลาเมียนนะครับเขาว่าตระกูลเดียวกันนะพวกนี้ ไซส์อย่างนี้ก็ชื่นใจกันแล้วครับ สลับกันบ้างครับสายโลดมานี่ เล็กหรือใหญ่ครับ
โอ้ยสะบัดสะบัดสะบัด
สบายสบายมาอุ้ย
อุ้ย หลุด
เรียบร้อย
โอ้
โอ้กุ้งตัวละ3 บาททำไมปล่อยปลาเงี้ยนะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
กุ้งแพงนะเนี่ย <laughs> เอาหลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ไม่รู้ว่ามี
โหลดมาพี่โหลดมา โตไหม หนักไหม
เอ้ยพันของเดชมาด้วย
อุ้ย อุ้ยโตอยู่ครับโตอยู่เอาไปก่อนไปก่อนพี่ จับไปก่อนเลยไม่ไร อีโปงใหญ่ครับ หนึ่งตัว แล้วฝั่งนู้นนน ทีมแม็กเขา พาพักพวกเพื่อนฝูงมาอยู่3 ลำครับนน ช่วยกันตกอยู่เวิ้งนี่แหละนี่ ตอนนี้ทั้งหมด5 ลำแล้วครับ โดนครับอีกหนึ่งตัวนี่ อีโปงไซส์สวยเลยทุกคนแหมอยู่ในน้ำแล้วสวยจริงครับนี่ มาอู้ดูคันย้ายคลองกันหน่อยครับมาอยู่ปากคลองชำลากหมายของเราโอ้ยลอกเดิน อุ้ย โตเปล่าอุ้ยโดนนี่สวิงอยู่ข้างพี่ ว้าโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ด้วย มา หนีจากคลองอีโปงมาเป็นคลองปลาดุกทะเลครับโดนกันหนึ่งตัว ย้ายมาคลองนี้หมานครับผมพี่โรดโดนปลาดุกตะกี้หยกๆเลยช่างอเดชโดนอีโปงใหญ่เฉยเลยครับนี่ แม่มาคลองนี้มีตัวครับ ดูนะเนี่ยปลาดุกเต็มกำเลยครับ ได้ปลาดุกมานี่ต้องใช้สวิงตักแล้วก็หักเงี้ยงนะครับทุกคนอันตราย แม่ นี่อีโปงช่างอเดช อย่างนี้เดี๋ยวนะพี่โรดนะครับมาครับผมไปลุ้นกันต่อทุกคน
เสือเอกตัว
โด นครับ อุ้ยจ้า อุ้ย <laughs> ตัวนี้ ไอ้กดขาวหรือว่ากดหมูครับ แม่ตัวสวยด้วย โดนอีกครับโดน อุ้ย ดุกทะเล แม่กลับมาคลองนี้อย่างหมานครับผม โอ้ เอาบวกอีกหนึ่งทุกคน ดูนะทุกคนไซส์สวยนี่ ตัดเงี้ยงออกให้หมดครับอันตรายแต่ว่า จับอย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะไม่แนะนำนะครับผม มาโดนกันอีกหนึ่งตัวครับ ก็วันนี้ได้เหยื่อมาน้อยครับ เหยื่อเราเป็นไงโลด
หมดครับ
หมดเหยื่อแล้วนะ แม่ ก็ ตอนนี้ยังพอได้ตั้งคันอยู่ครับเดี๋ยว อีกสัก พักหนึ่งก็ว่าจะกลับเข้าฝั่งแล้วครับวิถีหากินวิถีคลองน้ำเค็มนะ มีเวลาว่างก็มาจอดเรือตกปลาตามปากคลองตามกำตาม เขาเรียกอะไรเวิ้งน้ำคุ้งน้ำในคลองน้ำเค็มเนี่ยครับก็พอได้หากินได้หากับข้าวครับทุกคน วิถีแห่งความสุขอะคือชีวิตบ้านๆไม่ต้องไป รีบไปร้อนครับหากับข้าวกับปลากินได้ พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศอยู่เรื่อยๆครับคลิปเราก็จะมี น้ำจืดบ้างน้ำเค็มบ้างภูเขาบ้างทะเลบ้างไปเรื่อยๆครับผม ก็ตอนนี้กำลังล่มบรรยากาศดีครับ ก็มาดูปลานะครับนี่ได้ไม่เยอะแต่ก็ได้เป็นมื้อนะทุกคนวันนี้กับการพาไปตกปลาคลองน้ำเค็มเนาะดูอีโปงนะอีโปงตัวเริ่มบางแล้วครับช่วงนี้ นี่แต่ว่าไซส์ยังใหญ่เกิน แล้วก็มีปลาดุกมานะปลาดุก น้ำเค็มครับนี่ เท่านี้ก็พอมือแล้วเนาะตัวนี้นี่กำไม่รอบครับทุกคน ก็ เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้นะเอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก็เตาตั้งกระทะใส่น้ำมันนะยาย
จ้า
จากนั้นลงอะไรครับ
น้ำพริกจ้ะ
น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ
จ้า
วันนี้เราจะทำผัดเผ็ดปลาดุกทะเลกันครับผม เริ่มจากผัดพริกแกงครับ พริกแกงมันหนืดๆเราจะหยอดน้ำลงไปหน่อยใช่ไหมยาย
จ้า
ผัดเครื่องแกงให้หอมนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่ปลาครับ ปลาดุกทะเลที่เราไปตกกันมานี่ แล้วจากนั้นเราจะเติมน้ำใช่ไหมยาย
จ้า
เติมน้ำไป หน่อยๆครับเพื่อให้ปลามันสุกง่ายขึ้น เนื้อปลาเริ่มสุกใส่พริกแดงซอยกระชายซอยแล้วก็พริกไทยอ่อนนะยาย
จ้า
ใส่กระชายเนี่ยมันจะหอมครับ จากนั้นเราก็จะผัดเนาะยาย
จ้า
แม่ น่ากินจริงๆครับเมนูนี้ จากนั้นก็จะเริ่มปรุงรสกันนะยาย
จ้า
เอาเลยครับ เครื่องปรุงยายเนี่ยเวลาแกงเผ็ดผัดเผ็ดจะมีแค่3อย่างนะครับ ผงชูรสใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วก็ผงปรุงรสเนาะ
จ้า
ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
เมนูผัดเผ็ดแกงเผ็ดเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมยาย
จ้า
ใส่แค่นี้ครับ ดูครับทุกคน ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
อร่อยแล้วเราปิดท้ายด้วยการใส่ใบมะกรูดใช่ไหม
จ้า
ใบมะกรูดฉีกครับใส่เยอะๆหอมๆนี่ แม่ น่ากินเหลือเกินครับผม แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
ผัดเผ็ดปลาดุกทะเลใบมะกรูดพริกไทยอ่อนครับผม มาเดี๋ยวมาลองชิมกัน เมนูนี้ต้องกับข้าวสวยร้อนๆนะยายเนาะ อือหือ แต่ว่าเมนูเผ็ดๆแบบนี้ยายไม่ค่อยเก่งใช่ไหม แต่ว่าลูกๆหลานๆเนี่ยชอบแน่นอนนะยาย
จ้า
เด็ดมากๆครับก็ใครชอบเราไปตกปลาคลองไปตกปลาทะเลเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไว้นะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายบาย